เรามีแฟน แล้วนะวันหนึ่งเนี่ยแฟนเรามาคุยกับเราว่าเธอเธอเธอบ้านแฟนเก่าเรามีปัญหา สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาภาษาไทยกับคุณครูปัญจพลนะครับผม ยังอยู่ในเรื่องอิเหนาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะฮะเป็นตอนที่ดะหมังกุเรปันเนี่ยนะครับเฝ้าถวายสารท้าวมันยาและอิเหนานะฮะนั่นหมายความว่าตอนนี้นะฮะจดหมายนะครับจากท้าวกุเรปันเนี่ยนะครับเดินทางมาถึงเมืองมันยาแล้วนะครับ เตรียมพร้อมที่จะให้นะครับอิเหนาแล้วก็ถวายให้กับท้าวมันยานะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูตัวเนื้อหากันเลยเนาะนะครับ บัดนั้นฝ่ายดะหมังกุเรปันกรุงศรีครั้นถึงมันยาธานีก็ตรงไปที่ประเสบันนะครับประเสบันแปลว่าตำหนักนะครับ ก็เดินทางไปที่ตำหนักที่ประทับของอิเหนาเนาะนะครับ ขึ้นบนชานพักตำหนักนอกพอเห็นเสด็จออกกิดาหยันจึงเข้าไปใกล้องค์พระทรงทันอภิวันและถวายสารานะครับ อันนี้ก็ไป หาพระทรงทันเนาะอันนี้พระทรงทันตรงนี้นะครับ ก็คือหมายถึงอิเหนา นะครับ เพื่อที่จะไปถวายสารานะครับสาราก็คือจดหมายนะครับ แสดงว่าจดหมายนะครับของท้าวกุเรปันเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะเตรียมที่จะถวายให้กับมือของอิเหนาแล้วนะครับ เมื่อนั้นพระชมยงวงอสัญแดหวาคลี่สารสมเด็จพระบิดา พลางทอดทัศนาทันใดนะฮะเรื่องก็เล่าอย่างกระชับเนาะนะครับ คลี่จดหมายออกนะครับ จดหมายจากพ่อนะฮะอิเหนาก็คลี่จดหมายออก แล้วก็อ่านนะครับ ซึ่งหน้าต่อไปนะครับจะเป็นเนื้อความในจดหมายเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อความในจดหมายกันในหน้าต่อไปนะครับ นี่คือเนื้อหาจดหมายนะครับ เป็นจดหมายที่ท้าวกุเรปันนะครับ ส่งหาอิเหนานะครับ เป็นจดหมายที่ท้าวกุเรปันส่งหาอิเหนาเนาะนะครับ ทีนี้นะครับจดหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากเป็นจดหมายที่พ่อเนี่ยส่งหาลูกนะครับ มันถ้าเทียบเนาะ มันก็คือจดหมายส่วนตัวใช่ไหมเอ่ย ดังนั้น การ เขียนนะครับ pattern แบบฟอร์มเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นแบบจดหมายทางการทั่วไปเนาะเพราะว่านี่คือพ่อกับลูกเขาคุยกันนะครับ ในจดหมายเนี่ยนะครับบอกว่าอย่างไรเอ่ยนะครับ ในจดหมายบอกว่าในลักษณ์นั้นว่าประจามิตรเห็นไหมบอกว่าในจดหมายเนี่ย คำว่าลักษณ์นะครับลักษณะเนี่ยลักษณ์เนี่ยนะครับอันนี้แปลว่าจดหมายเนาะนะครับ ในจดหมายบอกว่าประจามิตรมาตั้งติดดาหากรุงใหญ่ จงเร่งรีบรีพลสกลไกลไปช่วยชิงใจให้ทันที นี่คือ main idea ของจดหมายฉบับนี้เลยลูกนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าจดหมายนี้นะครับมันเป็นจดหมายเหมือนเป็นจดหมายส่วนตัวเนาะที่พ่อเนี่ยส่งหาลูก เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่มี introduction นะครับไม่ต้องมีการแบบว่าคำขึ้นต้นไม่นู่นนี่นั่นนะฮะเขียนใส่ไปเลย บอกว่าตอนนี้มีข้าศึกมาที่เมืองดาหาให้อิเหนาเนี่ยนะครับรีบยกกองทัพไปช่วยทันที นี่คือเนื้อความในจดหมายนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะมีดีเทลรายละเอียดต่างๆเข้ามาเนาะนะครับบอกว่าถึงไม่เลี้ยงบุษบาเห็นว่าชั่วแต่เขารู้อยู่ว่าตัวนั้นเป็นพี่อันองค์ท้าวดาหาธิบดีนั้นไม่ใช่อาหรือว่าไรนะครับบอกว่าถ้าอิเหนาไม่เลี้ยงคำว่าเลี้ยงในที่นี้นะครับก็คือเป็น ลักษณะของการอยู่กินแบบสามีภรรยาเนาะเป็นลักษณะของสามีภรรยาในการเลี้ยงดูดูแลกันนะครับถึงไม่เลี้ยงบุษบาเห็นว่าชั่วช่วยนี่คืออาจจะแบบไม่ชอบไม่ดีไม่สวยไม่งามก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ท้าวกุเรปันบอกว่าถึงแบบว่าไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากับบุษบาเนี่ยแต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นพี่ไม่ใช่หรอก็เป็นพี่น้องกัน ฮะเป็นพี่น้องกันส่วนท้าวดาหาเนี่ยก็เป็นอาเธอไม่ใช่หรออิเหนา นี่คือข้อความในจดหมายก็เป็นอาไม่ใช่หรอมาดแม้นเสียเมืองดาหาจะพลอยอายขายหน้า หรือหาไม่นี่ถ้าเกิดว่า ศึกครั้งนี้เมืองดาหาแพ้เนาะ มันก็จะเป็นที่แบบอับอายขายหน้ามากนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในเมืองของ วงอสัญญเดวาเนาะนะฮะถ้าแพ้เนี่ยอุ้ยมันก็แบบน่าจะเป็นที่อับอายขายขี้หน้านะครับซึ่งเกิดศึกสาเหตุเพศภัยก็เพราะใครทำความไว้งานพักแล้วศึกครั้งนี้ที่เกิดเนี่ย ใครล่ะ ใครคืออีตัวดีใครคืออีตัวต้นเรื่องที่ทำให้เกิดเรื่องงามพักที่ทำให้เกิดเรื่องงามหน้านี้ครั้งหนึ่งก็ให้เสียวาจา อายชาวดาหา อาณาจักรเพราะฉะนั้น ครั้งนี้เนี่ยเร่งคิดดูจงนัก จะซ้ำให้เสียศักดิ์ก็ตามที พ่อก็เลยแบบ บอกมาในจดหมายเลยว่า คราวที่แล้วเนี่ยนะครับก็เสียสัจจวาจาแล้วก็คือการปฏิเสธเนาะการปฏิเสธการแต่งงานกับบุษบา คราวนั้นก็คือแบบโอ้โหอับอายดาวชาวดาหามากก็คือกุเรปันกับดาหาก็แบบขุ่นข้องเคืองใจกันเนาะเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยคิดดูให้ดีนะคิดดูให้ดีก็แล้วกันอินะ จะซ้ำให้เสียศักดิ์ก็ตามทีก็คือแบบว่าจะทำให้แบบว่ามันอับอายขายขี้หน้าอีกรอบก็ตามทีจะทำให้เสียเกียรติยศศักดิ์ศรีของวงเทวันอสัญญเดวะอีกครั้งก็คิดดูให้ดี สุดท้ายนะครับท้าวดาหาก็เลยท้าวกุเรปันก็เลยยื่นคำขาดมาบอกว่าแม้นมียกพลไกรไปช่วยถึงเรามวยก็อย่ามาดูผีอย่าดูทั้งเปลวอัคคีแต่วันนี้ขัดกันจนบรรลัยนะคะเป็นการยื่นคำขาดเนาะบอกว่าถ้าอิเหนาไม่ยกกองทัพไปช่วยเมืองดาหาในครั้งนี้นะคะถึงเรามวยเราก็คือผู้เขียนจดหมายเนาะคือท้าวกุเรปันถึงเรามวยถึงฉันตายเนี่ยเธออย่ามาดูผีนะคำว่าดูผีก็คือหมายความว่ามันให้นัยยะของการแบบมาร่วมงานศพเนาะนะฮะสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราจะมีคติเนาะเวลาที่ การไปร่วมงานศพเนี่ยมันคือการแบบไปส่งนะไว้อาลัยครั้งสุดท้ายเป็นการให้อภัยครั้งสุดท้ายประมาณนี้นะคะดังนั้นการไปงานศพเนี่ยมันจึงมีนัยยะสำคัญมากๆนะครับแล้วสำนวนเนาะเราน่าจะเคยได้ยินสำนวนแบบว่าเวลาคนแบบเกลียดกันแล้วไม่ถูกกันเนี่ยนะครับผีไม่เผาเงาไม่เหยียบอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เนี่ยการไปงานศพเนี่ยมันจึงมีนัยยะที่มันสำคัญดังนั้นอันเนี้ยแล้วเป็นพ่อลูกกันเนี่ยนะคะแล้วพ่อยื่นคำขาดมาว่าถ้าฉันตายเนี่ยเธอไม่ต้องมางานศพฉันเธออย่ามาแม้กระทั่งเธอจะมาดูเปลวไฟเผาศพฉันเนี่ยอย่ามาดู อย่ามาแม้กระทั่งจะมาดูเปลวไฟในการเผาศพนะครับและสุดท้ายก็บอกว่าขาดกันจนบรรลัยตัดขาดพ่อลูกกันตั้งแต่วันนี้จากกันจนมันตายด้วยความที่เนื้อหาในจดหมายเนี่ยเป็นไง ยื่นคำขาดมาถ้าไม่ไปก็ตัดขาดพ่อลูกกันนะถ้าไม่ไปช่วยท้าวดาหาก็ตัดขาดพ่อลูกกันนะครับนี่คือสิ่งที่ ท้าวกุเรปันนะฮะยื่นมานะฮะยื่นคำขาดมาในจดหมายนะครับพออิเหนาอ่านจดหมายเสร็จยังไงจ๊ะนะคะพออิเหนาอ่านจดหมายเสร็จอิเหนาก็ <sighs> ถอนฤทัย ครั้นอ่านสารเสร็จ ครั้นอ่านสารเสร็จสิ้นพระทรงฤทธิ์ถอนฤทัยคิดแล้วสงสัยก็เป็นฟิลถอนใจ อีนางบุษบาเนี่ยมันจะงามแค่ไหนกันเชียวบุษบาจะงามสักเพียงไรจึงต้องใจระตูทุกบุรีนะคะคือก็เกิดความสงสัยเนาะบุษบามันสวยแค่ไหนกันจ้ะ ทำไมแบบผู้ชายเมืองอื่นๆเนี่ยถึงแบบว่ามาหลงรักหลงไหลนางขนาดนี้นะครับมาหลงรักรูปนางแต่อย่างนั้นจะพากันมามวยไม่พอที่นะคะแม้งามเหมือนจินตราวาตีถึงจะเสียชีวิตก็ควรนักนะคะบอกว่า ผู้ชายก็มาหลงรักนางเนาะนางสวยขนาดไหนกันเชียวเนี่ยถ้านาง มาหลงรักเนี่ยมันก็จะพากันมาตายกันเปล่าๆเนาะแต่ว่าถ้านางเนี่ยงามเหมือนกับจินตราวาตีเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะตายเนี่ยมันก็คุ้มค่าแต่บุษบาสวยแค่ไหนจ๊ะทำไมแบบว่าคนเนี่ยมาหลงรักเหลือเกินจะพากันมาตายเปล่าๆเนาะจากนั้นอิเหนาก็เลยบอกว่า ไปก็ได้อะไปไปไปเราจะยกโยธาไปโหมหักมิให้เสียวงศาสุรารักษ์งดสัก7วันจะยกไปอิเหนาบอกว่าไปช่วยก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวขอเวลา17วันนะเดี๋ยว7วันจะยกไปนะคะดามังพอบอกว่าได้ยินว่าอิเหนาจะแบบขอเวลา7วันแล้วเขายกไปดาหนังก็บอกว่าว้าตายแล้วช้านักภูวนัย ทูลว่าช้านักภูวนัยเกลือกไปไม่ทันจะเสียทีก็คือแบบว่ากลัวว่ามันจะไม่ทันนะดามังก็เลยบอกว่าเชิญเสด็จคลาใครไปก่อนแล้วจึงค่อยผ่อนผันมากรุงศรีกรุงศรีตรงนี้นะคะก็คือหมายถึงเมืองมันหยาเนาะนะคะก็คือหมายความว่าเชิญอิเหนาเนี่ยนะคะเสด็จไปทำศึกที่เมืองดาหาก่อนแล้วก็ถ้าเสร็จสิ้นจากการศึกเนี่ยก็ค่อยกลับมาที่เมืองมันหยานะครับเพราะว่าเกรงว่าตอนนี้เนี่ยนะครับบรรดาข้าศึกเนี่ยที่ยกมาเนี่ยนะครับน่าจะมาประชิดติดกรุงไกก็คือน่าจะมาแบบถึงนะครับน่าจะมาประชิดเมืองดาหาแล้วก็อยากจะให้อิเหนาเนี่ยนะฮะรีบนะฮะยกทัพไปก่อนหน้าต่อมาแล้วนะครับเมื่อนั้นพระสิริวงศ์เทวอัจฉาสายก็คือหมายถึงอิเหนาเนาะนะครับสุดที่จะบิดเบือนเลื่อนวันไปด้วยเกรงในบิตุเรศตัดมานะฮะก็กลัวนะฮะคือหมายความว่า กลัวในคำที่บิตุเรศตัดมากลัวในคำที่พ่อเนี่ยนะครับยื่นคำตัดขาดมานะครับตอนนี้นะฮะความรู้สึกของอิเหนาเนี่ยมันมีทั้งความกลัวมีทั้งความรักเนี่ยนะครับผสมกันเนาะความกลัวความรักสลักสวงให้เป็นห่วงหนหลังกังวลหน้าก็เป็นอารมณ์แบบว่าห่วงหน้าพะวงหลังนะฮะเพราะว่า อันนึงก็กลัวพ่อนะครับพ่อยื่นคำขาดมาอันที่สองก็คือความรักก็คือรักเมียนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อิเหนาเนี่ยนะครับเรรวนหวนนึกตึกตราพระราชาสะท้อนถอนใจก็เลยแบบว่า อันนั้นก็พ่ออันนี้ก็เมีย พ่อก็ยื่นคำขาดมาเมียก็รักนะฮะก็มีความห่วงหลังกังวลหน้านะครับก็เลยสั่งนะครับอิเหนาก็เลยสั่งเนาะจึงดำรัสตรัสสั่งตำมะงงเร่งเตรียมจัตุรงค์ทัพใหญ่ม้ารถคชสารชาญชัยรีบรัดจัดไว้ให้ครบครันนะฮะก็สั่งการให้เตรียมกองทัพนะครับม้ารถคชสารนะฮะแล้วก็ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะฮะในการรบนะครับเลือกสรรโยธาจงสามารถที่อยู่คงองอาจแข็งขันแต่ปืนตึงก็ถึงทันควันเข้ารวมรุกบุกบันฟันแทงนะครับบอกว่าเราเลือกนะครับเลือกกองกำลังที่มีความสามารถที่มีความองอาจนะครับชนิดที่ว่าวรรคนี้น่าสนใจมากแต่ปืนตึงก็ถึงทันควันนะฮะวรรคนี้หมายความว่าทหารนะครับที่จะเลือกเข้าร่วมในกองกำลังในครั้งนี้นะครับเลือกคนที่มีความเก่งกล้าสามารถนะชนิดที่ว่าปืนตึงก็ถึงทันควันปืนตึงก็คือเสียงปืนดังลั่นปึ้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทหารเหล่านี้จะต้องวิ่งมาถึงจุดที่ปืนดังเนี่ยเร็วชนิดที่ว่าควันปืนเนี่ยยังไม่ทันจางหายนี่คือมันเป็นภาพความเปรียบเนาะว่าทหารเนี่ยต้องแบบเลือกคนที่มีความเก่งกล้าสามารถชนิดที่ว่ามาด้วยความรวดเร็วคล่องแคล่วนะฮะว่องไวไม่กลัวตายนะฮะชนิดที่ว่าได้ยินเสียงปืนดังปึ้งทหารจะต้องมาถึงจุดที่ปืนดังเนี่ยนะครับ ควันปืนยังไม่ทันจางหายไปเลยเนี่ยอันนี้ก็คือต้องเลือกขนาดนี้เลยเนาะนะฮะจากนั้นนะครับอิเหนาเนี่ยบอกว่าจะเข้าไป ยกทัพไปช่วยเนาะนะครับเข้ารมรุกบุกบันฟันแทงเราจะตัดศึกใหญ่ให้ย่อย่นด้วยกำลังรีพลเข้มแข็งแม้นไพรีหนีมือกลางแปลงเห็นหักได้ไม่แคลงวิญญาเห็นไหมก็บอกว่าจะเข้าไปสู้นะครับจะเข้าไปตัดศึกใหญ่นะครับอันนี้ก็ต้องไปช่วยเนาะนะครับฤกษ์รุ่งพรุ่งนี้จะยกไปนะครับอิเหนาก็จะยกทัพไปในวันพรุ่งนี้เลยนะครับเพื่อที่จะไปชิงชัยช่วยกรุงดาหานะครับสั่งเสร็จเสด็จทรงอาชาไปเฝ้าท้าวมันหยาฉับพลันพอสั่งตำมะงงเนาะไปจัดเตรียมไพร่พลแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ไปเฝ้าท้าวมันหยาอิเหนาก็ไปเฝ้าท้าวมันหยาเนาะนะครับจากนั้นไปดูเหตุการณ์ต่อจ้ะนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับครั้นถึงนิเวศวังในลงจากมโนมัยผายผันยุรญาตนาฏกรจรจรันเข้าพระโรงสุวรรณทันใดนะครับพออิเหนามาถึงวังในเนาะนะครับก็ลงจากม้ามโนมัยเนี่ยแปลว่าม้านะครับอิเหนาก็ลงจากม้าแล้วก็เสด็จนะฮะยุรญาตก็คือเดินนะฮะไปเข้าเฝ้านะฮะท้าวมันหยาที่ท้องพระโรงนะครับในขณะเดียวกันนะครับดำหมังจากเมืองกุเรปันเนี่ยนะครับก็ตามไปด้วยเนาะเพราะว่าจะต้องไปถวายจดหมายใช่ไหมเอ่ยนะครับเหลือจดหมายอีกหนึ่งฉบับจำได้ใช่ไหมฮะว่ายังมีจดหมายอีกหนึ่งฉบับที่ท้าวกุเรปันเนี่ยนะครับฝากมาถวายท้าวมันหยาด้วยนะครับบัดนั้นนะครับอำมาตย์มันหยากรุงศรีได้แจ้งแห่งดำมังเสนีก็พาไปยังที่พระโรงคารเห็นไหมดำมังของกุเรปันเนี่ยนะครับก็จะต้องไปติดต่อนะครับกับอำมาตย์ของเมืองมันหยาด้วยนะครับเพื่อที่จะไป รอถวายจดหมายเนาะนะครับที่ท้องพระโรงเช่นเดียวกันนะครับก้มเกล้าประนตบทมานพระผู้ผ่านเวียงชัยไอสวรรค์ทูลเบิกดหมังเสนานั้นนะครับว่าพระปิ่นกุเรปันชายหมายไหมพอเข้าไปถึงนะฮะก็ไปขอบังคมทูลก่อนเนาะว่าตอนนี้นะฮะมีดหมังเนี่ยจากเมืองกุเรปันนะฮะพระปิ่นภพกุเรปันชายมานะฮะก็ต้องคือขั้นตอนเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับตอนที่ท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยส่งราชทูตมาถวายราชสารกับท้าวดาหาเนาะทูตเนี่ยจะไม่สามารถแบบตรงเข้าไปนะครับหากษัตริย์ได้เลยนะฮะแต่ว่าจะต้องไปติดต่อผ่านอำมาตย์ผ่านขุนนางของเมืองนั้นก่อนนะฮะเพื่อที่จะให้อำมาตย์ขุนนางของเมืองนั้นเนี่ยเป็นคนพานะครับเข้าไปเข้าเฝ้ากษัตริย์นะฮะคือต้องไปถามกษัตริย์ก่อนนะว่าโอเคหรือเปล่าเนี่ยจะมีคนมาเข้าเฝ้ามีคนมาถวายจดหมายมีคนมาส่งข่าวนู่นนี่นั่นนะครับก็ต้องขออนุญาตกษัตริย์ก่อนนะครับจากนั้นนะครับดหมังก็ไปเตรียมถวายเนาะนะครับถวายเลยนะฮะเขาก็เล่าอย่างกระชับนะครับทูลถวายสาราพระภูมินะครับสาราก็คือจดหมายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเนื้อความจดหมายนะครับที่ท้าวกุเรปันนะฮะส่งมาให้ท้าวมันหยาเนี่ยนะครับจะว่าอย่างไรบ้างนะครับไปหน้าต่อไปนะครับหน้านี้นะครับระตูมันหยานะครับรับจดหมายมาแล้วก็คลี่ออกอ่านนะฮะอันนี้ก็เนื่องจากมันอาจจะเป็นจดหมายแบบจดหมาย private เนาะก็เลยไม่ได้มีฝ่ายอารักษ์ที่ทำหน้าที่อ่านจดหมายให้นะครับเพราะว่านี้มันเป็นจดหมายส่วนตัวนะครับจดหมายบอกว่าอย่างไรเรามาดูนะฮะว่าท้าวกุเรปันเนี่ยเขียนมาว่ายังไงเนาะนะฮะในลักษณ์อักษรสาราว่าระตูหมันหยา เป็นผู้ใหญ่เปิดขึ้นมานะฮะระตูมันหยาเธอเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะมีราชธิดายาใจแกล้งให้แต่งตัวไว้ยั่วชายโอ้โห คือพอเปิดเรื่องจดหมายนะเปิดเข้ามาเนี่ยก็คือบอกว่า ประตูมันหยาเธอเป็นผู้ใหญ่นะเธอมีลูกสาวเนี่ย เธอสอนให้ลูกสาวหรือเธอบอกให้ลูกสาวเนี่ย แต่งตัวไว้ยั่วผู้ชายเหรอจนลูกเราร้างคู่ตุนาหงัน ไปหลงรักผูกพันมั่นหมายจะให้ชิงผัวเขาเอาเด็ดดาย ช่างไม่อายไพร่ฟ้าประชาชนโอ้โห โดนด่าเปิดจดหมายมาบอกว่าประตูมันอยากทำลูกสาวเนี่ยสอนให้ลูกสาวแต่งตัวไปยั่วผู้ชายเหรอจนแบบว่าลูกเราเนี่ยจนแบบว่าอิเหนาเนี่ยจะต้องแบบว่าร้างคู่ตุนางงันเพราะว่าไปหลงรักลูกสาวของเธอเนี่ยเธอสอนให้ลูกสาวมาแย่งชิงผัวเขาเหรอเธอไม่อายไพร่ฟ้าประชาชนเหรอนี่คือเนื้อความในจดหมาย เปิดเรื่องมาคือด่าก่อนเนาะอันนี้คือด่าก่อนเนาะ ตำหนิก่อนด่าก่อน จากนั้นแล้วค่อยบอกสถานการณ์ในตอนนี้เนาะบอกว่าบัดนี้ศึกประชิดติดดาหากิจจาลือแจ้งทุกแห่งหนเสียงานการวิวาจลาจลต่างคนต่างข้องหมองใจเห็นไหมมีศึกมาประชิดเมืองดาหานะครับก็ทำให้การวิวาเนี่ยโอ้มันติดขัดมันไปต่อไม่ได้นะฮะต่างคนต่างข้องหมองใจเห็นไหมสองเมืองนี้เนาะกุเรปันกับดาหาเนี่ยก็คุณข้องหมองใจกันนะครับและสุดท้ายนะครับท้าวกุเรปันก็เลยบอกว่า การสงครามครั้งนี้มิไปช่วยเห็นชอบด้วยหรือไฉนเห็นชอบเหรอถ้าสงครามครั้งนี้ไม่ไปช่วยเนี่ยนะครับ จะตัดวงตัดญาติให้ขาดไปก็ตามแต่น้ำใจจะเห็นดีเห็นไหมแล้วแบบกุเรปันเนี่ยยื่นข้อหาเลยนะแบบถ้าไม่ไปช่วยเนี่ยก็เห็นอกเห็นชอบเหรอ โอเคแล้วเหรอที่ไม่ไปช่วยแต่ว่าท้าวหมันหยาจะตัดญาติขาดมิตรก็แล้วแต่ก็ตามใจ ก็ตามแต่น้ำใจจะเห็นดีนะคะเพราะว่าคืออย่าลืมเนาะว่าหมันหยาเนี่ยนะครับป้าไหมสุรีของกุเรปันเนี่ยก็คือเป็นลูกสาวจากเมืองหมันหยานะครับเขามีความเกี่ยวข้องกันในลักษณะของเครือญาติแบบนี้นะครับดังนั้นท้าวกุเรปันก็เลยถามว่าการศึกครั้งนี้เนี่ยถ้าไม่ไปช่วยเนี่ยเห็นชอบไปหรอโอเคแล้วหรอเพราะฉะนั้นจะตัดยงตัดญาติก็ตามใจนะถ้าไม่ไปช่วยก็ตามใจนะครับนี่คือสิ่งที่ท้าวกุเรปันเนี่ยนะครับเขียนมาไว้ในจดหมายที่ให้กับมันหยาเนาะนะครับจากนั้นนะครับพอท้าวมันหยานะครับได้อ่านจดหมายเสร็จนะครับทรงอ่านสารเสร็จสิ้นเรื่องนะครับกลัวจะเคืองขุ่นข้องหมองสีจึงยื่นสารให้ระเด่นมนตรีแล้วมีพจนาถวาจาเห็นไหมก็เลยยื่นนะครับจดหมายเนี่ยนะครับให้กับอิเหนานะครับแล้วก็พูดกับอิเหนาว่าเห็นงามอยู่แล้วหรือหลานรักเจ้าหานหักไม่ฟังคำข้ามาพลอยได้ความผิดด้วยนัดดาเมื่อกรณีจะว่าประการใดเห็นไหมอันนี้ก็คือท้าวมันหยาเนี่ยนะครับก็เลยคุยกับอิเหนาว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นเพราะความแบบดื้อรั้นนะเป็นเพราะความแบบว่าของอิเหนานะทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยนะครับท้าวมันหยาเนี่ยก็เลยเหมือนแบบมีความผิดหรือว่าโดนแบบถูกตำหนิไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะครับท้าวมันหยานะฮะก็เลยบอกว่าถ้าอิเหนานะฮะแม้นมียกพลขันไปพันตูพันตูแปลว่าการสู้รบเนาะนะครับหาให้อยู่กับจินตราไม่ก็คือจะไม่ให้อยู่กับจินตลาถ้าอิเหนาไม่ยกกองทัพไปนะครับอย่าหน่วงหนักชักช้าคราใครรีบไปให้ทันท่วงทีอันระเด่นดาหยนวงศา จงคุมพลหมันหยากรุงศรีสมทบทัพระเด่นมนตรีได้เลิกรุ่งพรุ่งนี้จงญาตรายนะท้าวมันหยานะครับก็ได้ให้อิเหนาเนี่ยไปรบเนาะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็สั่งการให้ระเด่นดายนนะฮะซึ่งก็เป็นลูกชายอีกคนเนาะนะครับคุมกองทัพเมืองมันหยานะครับแล้วก็ไปสมทบทัพกับอิเหนานะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยนะครับให้อิเหนาเนี่ยนะครับยกทัพออกไปจากเมืองนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อิเหนาต้องยกทัพไปรบแล้วนะฮะดังนั้นคืนนี้ทำอะไรเอ่ยนะฮะในบทนี้เลยก็คือพระชมยงพงอสัญญแดหวารับสั่งแล้วบังคมลานะครับไป ปราสาทจินตราวาตี เห็นไหมพรุ่งนี้เขาจะยกทัพออกไปดังนั้นคืนนี้ก็จะต้องไปหาจินตราวาตีนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะคะเรายังไม่พานักเรียนนะคะไปดูว่าอิเหนากับจินตราวาตีเขาช่วยกันว่ายังไงแต่จะต้องยกไปครั้งหน้านะเพราะว่าเป็นบทพูดนะครับที่มีความน่าสนใจแอบสปอยคร่าวๆก่อนเนาะนะครับนักเรียนลองจินตนาการว่าเราเนี่ยมีแฟนเนาะเรามีแฟนแล้วนะวันหนึ่งเนี่ยแฟนเรามาคุยกับเราว่าเธอเธอเธอบ้านแฟนเก่าเรามีปัญหา ขอกลับไปช่วยแก้ปัญหาบ้านแฟนเก่าหน่อย ถ้าเราเป็นจินตลาวาตีอ่ะ ซึ่งอิเหนามาพูดแบบนี้ก็จินตลาวาตี เราอ่ะจะรู้สึกอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้าเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ